สิ่งใดๆในโลกนี้ล้วนมีเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลตัวตน โดยแต่ละบุคคลล้วนได้รับสิ่งต่างๆจากเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไปทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดหลายปีมานี้ข้าพเจ้าก็มีเหตุปัจจัยจากการได้รับกระแสธรรมความเมตตาจากคุรุผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่มีสมมุติแห่งกายสังขารให้สัมผัสและมองเห็นได้ มีเพียงกระแสธรรมที่ส่งผ่านมาให้รับรู้สื่อสารได้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ข้าพเจ้าขอเรียกคุรุทางธรรมว่า หลวงปู่ ผู้ซึ่งชี้แนวทางให้ข้าพเจ้าก้าวข้ามผ่านในแต่ละบททดสอบแห่งการได้เกิดในภพภูมิมนุษย์ในสังสารวัฏนี้ ภาษาธรรมที่หลวงปู่ได้ขยายความบอกกล่าว ตักเตือนสั่งสอนให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆ เพื่อกระแทกอัตตาตัวตนให้เห็นความจริงปรากฏตามคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาที่ได้ทรงตรัสรู้และทิ้งความจริงให้เหล่าภพภูมิต่างๆได้รู้เห็นความจริงของสังสารวัฏอันหาที่สิ้นสุดมิได้นี้ จากนี้ไปข้าพเจ้าจะขอนำธรรมที่คุรุผู้ยิ่งใหญ่ได้เมตตาชี้แนะสั่งสอนมาตลอด และทำให้เห็นแสงสว่างแห่งการก้าวเดินไปในแต่ละช่วงชีวิตอย่างเห็นตามความเป็นจริงได้ ซึ่งกระแสธรรมนี้ถ้าจะมีผู้ใดได้รับรู้และสัมผัสได้ ข้าพเจ้าก็ขออนุโมทนาด้วยจิตอันยินดียิ่ง เพื่อเป็นการสร้างพลังให้แก่ทุกสรรพชีวิต ได้มีจิตที่กล้าแกร่ง พร้อมเผชิญกับปัญหาจากสิ่งต่างๆ แห่งเหตุปัจจัยที่นับวันยิ่งมีพลานุภาพ บั่นทอนทุกขเวทนาทั้งกายและใจ จนทำให้จิตวิญญาณอ่อนแอลง และอาจจะไม่สามารถต้านทานอำนาจเหล่านั้นได้ ขอแผ่เมตตาให้กับปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลโลก ทั่วรอบขอบจักรวาล ถึงพญายม พรหมมาร พญานาคราช ผีเปรตอสูรกาย ภุมมาเทวาทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวง จงตื่นรู้ จงมีสภาวะเห็นความจริงแห่งสังสารวัฏ เห็นการเกิดดับ เห็นการเวียนว่ายตายเกิด เห็นการทนทุกข์อยู่ด้วยสังขาร เห็นการทรมานแห่งการเป็นไปในอัตภาพของแต่ละบุคคล ขอให้ดวงวิญญาณ ขอให้ดวงจิตจงหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ทรมาน ขอให้เหล่าสรรพสัตว์จงมีอัตภาพที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มีกาย ใจ จิต มีสังขารที่ไม่เป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ จงแผ่กระจายไปทั่วสากลจักรวาล รอบขอบเขตอนันตกาล ให้ปวงเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงร่มเย็นเป็นสุข จงมีชีวิตตามอัตภาพ แห่งการเวียนว่ายตายเกิด จนกว่าจะถึงซึ่งการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ถ้วนทั่วทุกผู้ทุกคนทุกตัวตนเทอญ